เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ ได้ของเล่นมาโคตรตื่นเต้นเลย บอกเลยคันนี้ โอ้ย ยอด นี่ฮะ หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super Duke R ตัวใหม่นะ ตัวล่าสุดของหนึ่งสองซีรีส์หนึ่งสองเก้าศูนย์ของ Super Duke นะฮะ พอดีเพิ่งได้มาแล้วผมบอกเลยคันนี้กล้าพูดเลย ว่าเป็นคันเดียวในไทยสำหรับโฉมนี้ปียี่สิบสามยี่สิบสี่คันเดียวในไทยแล้วเพราะไม่มีเพราะว่า เค ที เอ็ม ครับ ไม่ไม่เอา Super Duke เข้ามาตั้งแต่ปีสองพันสิบหกมั้ง หลังจากสองพันสิบหกก็ไม่มี Super Duke เข้ามาเลยนะฮะ คือโฉมเก่าโฉมแรกอะ่ะ มันสุดที่สองพันสิบหก พอสิบเจ็ดก็มีอยู่คันนึงที่ผมเคยเห็นปีสิบเจ็ดมันจะเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าอ่าน่าจะคล้ายๆนี้แหละแต่จะจะจะไม่ใช่อันนี้อันนี้คือโฉมล่าสุดของหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับแต่คันนี้ผมโคตรโชคดีเลย ไปได้มา ได้มาแบบงงๆ คือแบบผมหาตั้งแต่ผมเคยเริ่มขับ Super Duke คันเก่านะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคันเนี้ยผมคือปกติผมจะไม่ซื้อละรถมือหนึ่ง ตั้งแต่ เอส พันปียี่สิบคือกูไม่เอาแล้ว รถมือหนึ่งแม่งขายแล้วเจ็บชิบหาย แต่คันนี้คือมันอดใจไม่ไหวจริงๆฮะมันต้องซื้อรถมือหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีมือสองขายที่ขายอยู่ในในตามตลาดก็จะเป็นปีสิบสี่นะสิบสี่สิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสาม สามแสนสี่แสนห้าแสนอะไรก็ว่าไป แต่คันนี้คือแบบโอ้ โอ้ my god โอ้ยสุดยอด โคตรเท่ครับผมโคตรชอบเลยดูดิ นี่สั่งของแต่งไปก่อนจะได้รถอีกนะ คันนี้คือแบบโอ้โห love เลย อันนี้ก็เป็นราวตากผ้าไปเลยฮะ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อาร์ ได้คันนี้มาใหม่คือตอนแรกหมด passion ในการขี่รถขับมอไซค์คันนี้มาปุ๊บกู passion เต็มเปี่ยม ล้อลอยทีคุณนึกถึงหน้าลูกหน้าเมียหน้าพ่อหน้าแม่มาหมดเลยโอ้โหโคตรภูมิใจนำเสนอเลยว่ะคันนี้ขออนุญาตรอคันเดียวทั้งประเทศ <laughs> โคตรเท่ ดูว่าดูหน้ามัน ปีปีสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าก็จะหน้านี้นะไม่ไม่ใช่หน้านี้หน้าคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าไอ้เนี่ยมันจะยาวลงมาถึงนี้นะถ้าใครสังเกตอะ ผมรู้สึกว่าหน้าของปีสิบเจ็ดสิบแปดจะเท่กว่านิดนึง เพราะว่ามันเป็นมันเหมือนกันเลยแต่มันเป็นสีส้มลากยาวมาแค่ตรงเนี้ยนอกนั้นเหมือนกันหมดเลย แต่นี่ก็โอ้โหมันใหม่อะน้อง มันใหม่อะครับ โอ้ย ตอนนี้สั่งของแต่งมานะรอของแต่งมาทั้งคาร์บงคาร์บอนท่ออะไรคือกูสั่งไปก่อนได้รถ เดี๋ยวมาปุ๊บจับยัดปั๊บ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 จบเลย เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะแต่จากที่ผมลองขับเล่นในหมู่บ้านเนี่ยได้มาปุ๊บลองขับเล่นในหมู่บ้านกับหน้าหมู่บ้านรอบนึง คือรู้สึกได้เลยว่าแม่งแรงกว่าตัวเก่า คือจะบอกยังไงเดียวมันก็รถห่างกันเป็นสิบปีนะ อันนี้สมอันนี้ปียี่สิบสามยี่สิบสี่คันที่ผมเคยขับคือปีปีสิบสี่ห่างกันสิบปีมันก็ต้องพัฒนาขึ้นเยอะแหละ แล้วดูดิปุ่ม ปุ่มอะไรไม่รู้ยุบยับไปหมด ดูดิมีปุ่มปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้นี่เหมือนจอยสติ๊ก แล้วก็ปุ่มบวกลบ อันนี้ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะบอกก่อน อันนี้ก็เป็นพวกเนี่ยแล้วก็มี ซี หนึ่ง ซี สอง ผมก็ยังใช้ไม่เป็นอยู่เลยเดี๋ยวต้องศึกษาก่อนนะ โหมันเท่มากเลยว่ะโคตรชอบเลยแหมกูอวยไงกูอวยไงกูได้ของเล่นใหม่แล้วกูอวยไง นี่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนมาผมผมงงมาก ตอนไปลองขับนะครับดูปกติอะมันจะมีเซ็นเซอร์ shifter ใช่ไหม แต่คันนี้ไม่มีเว้ย แล้วผมงงว่าไอ้เหี้ยกูซื้อรถราคาขนาดนี้ไม่มี shifter มาให้เหรอวะ จริงๆมันมีนะฮะ shifter แต่ว่าเหมือนมันไม่มีเซ็นเซอร์แต่เหมือนเขาใส่ไว้ในเครื่องเลยผมก็ไม่รู้ว่า ว่ายังไงแล้วผมก็ต้องไปเปิดในหน้าจอเพื่อใช้ shifter คืองงมากแล้วมึงจับเซ็นเซอร์จากตรงไหนวะ อันนี้คือแบบว้าวเลย มันเพราะอย่าง เอส พัน อย่างอะไรพวกเนี้ย คือต้องมีเซ็นเซอร์มาหมดมันจะเป็นก้อนๆตรงนี้เลย อันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ shifter แต่ว่า แต่ว่าใช้ shifter ได้ไปลองมาแล้วตอนแรกตกใจโทรไปถามคนขายทำไมไม่มีเขาบอกต้องเปิดครับน้อง ตอนแรกมันผมไปขับรอบนึงแล้วก็เข้าเกียร์ไม่ได้ ผมก็เลยโทรหาคนขายเลย ว่าเฮ้ยทำไมไม่มี shifter อะพี่ เขาก็บอกว่าอ๋อมันมีครับแต่ว่าต้องเปิดข้างใน นี่กูเอ๋อไง โอ้โหดูดิเดี๋ยวถอดกระจก ถอดท้ายหล่อแน่นอนตอนนี้เมื่อกี้มันใส่ ใส่นี่มาด้วย ใส่พักเท้าหลังมาด้วยแต่ว่าผมถอดไปแล้วแหละเพราะว่ามันอยู่ทุเรศจัดเลย ก็เลยแบบ มันตื่นเต้นอะแต่ว่าจากที่ขี่นะที่ลองขี่นิดนึงนิดนึงเมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือเครื่องรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนจะแรงกว่าเดิมแต่ก็ไม่ได้แบบว่า แรงกว่าแบบว่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรนะ แต่รู้สึกว่าคันเร่งมันจะไวกว่าเดิมอะ คันเร่งไวกว่าเดิมแล้วก็ อย่างพวก handling อะไรพวกเนี้ย มันมันพัฒนามาแล้วมันรู้สึกว่ามันขี่ดีกว่าเดิมเอ้ยกูอวยปะเนี่ย กูอวยปะเนี่ยเดี๋ยวคนขับตัวเก่ามาดักกระทืบกูอีก เท่ เท่ แล้วก็มีอะไรวะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถอดกระจกถอดท้ายแล้วดูดิว่ามันจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวลองหมุนกระจกถอดออกดูดิอ้าวทำไมไม่ออกล่ะเนี่ยเออออกแล้วโอ้โหดูดิ อ้าวอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ทำไมข้างนู้นไม่มีอ่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องเอานั้นออกด้วยดูดิ แค่ โคตรเท่เลยลองคอมดูดิ ดู feeling อ๋อแล้วก็น้ำหนักนะผมรู้สึกว่า ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าตัวเก่าเบากว่านิดนึง อาจจะเพราะว่าคันนี้คันคันเก่าของผมนะมันใส่ อ่าเปลี่ยนท่อมาแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนท่อมาแล้วแล้วก็ อ่าใส่ล้อคาร์บอนด้วย ผมรู้สึกว่าเบาเบากว่าแบบรู้สึกได้อะแต่ไม่ได้เยอะมาก คือรู้สึกว่ารถเบากว่า แต่นี้มันจะรู้สึกหนักกว่า อาจจะเป็นเพราะท่อ เพราะว่าหม้อพักมันเบอร์เฮิมเลยท่อเดิมอะ แล้วก็ล้อด้วยฮะล้อล้อคันเก่าเป็นล้อคาร์บอน บี เอส ที ไปเดี๋ยวถอดท้ายก่อน ถอดท้ายแล้วจบ แค่นี้ก็เท่ เดี๋ยวรอถอดท้ายเสร็จเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ เอ๊ะเสียงแบบว่าเดิมๆเดิมๆเอาละถอดเสร็จแล้วโอ้โห ดูดิ โคตรจ้าบ โอ้โห อย่างเท่ฮะ แล้วเมื่อกี้ เพลินไง ใส่การ์ดแฮนด์ไปด้วย ดูดิ อย่างเท่เลยพอใส่การ์ดแฮนด์ โอ้โหแล้วดูการ์ดแฮนด์ทรงนี้ฮะ โอ้ย ยังรอนี่ใครสนใจทักมาได้นะ ทักในเฟซผมมาได้นะ ใต้ description สามร้อยบาท ถูกอย่างขี้สองร้อยเก้าเก้า นี่ผมกับไอพีเอามาขายนะ อันนี้เผื่อที่ใครสนใจ โอ้โห แต่มันเท่จริงว่ะการ์ดแฮนด์นี้ มันจะมีมาให้สองฝั่งเลยฮะ มีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ถ้าเป็นรถพวกนัก naked อะ naked อะต้องใส่สองฝั่ง เออ ใส่สองฝั่งแล้ว โอ้โห ดูเท่ แต่ถ้าเป็นพวกรถสปอร์ตอะใส่ฝั่งเดียว ฝั่งขวาฝั่งเดียว เท่กว่า แต่เนี้ย องศาของเนี้ยยังไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องปรับองศาของปั๊มเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย ให้ลงมาอีกฮะ แล้วปรับการ์ดแฮนด์ต่ำลงมาอีก แล้วมันจะเท่เลย อันนี้ลองใส่ดูทรงก่อน อันนี้มันยังสูงไปนิด ต้องกดลงมาอีกหน่อย เนี่ยการ์ดแฮนด์มันต้องอยู่ประมาณเนี้ย เชื่อมันคนแน่น ต้องอยู่ประมาณเนี้ย แล้วปรับอันนี้ตามลงมา ปรับอันนี้ตามลงมาให้มันอยู่ประมาณนี้ แต่อันนี้ใส่ดูทรงมาก่อน แค่นี้ก็หล่อบ้าไปแล้ว ใส่ได้กับทุกรุ่นนะ การ์ดแฮนด์นี้ ใครสนใจทักมา หรือว่าไปดูในไลฟ์สด TikTok ก็ได้ เห็นไอพีบอกว่าจะขายการ์ดแฮนด์ในไลฟ์สด TikTok หรือว่า TikTok ผมก็ได้ฮะ พิมพ์ พิมพ์ชื่อช่องผมมาเลย ZuckerRider เจอแน่นอน แต่ว่ากูยังไม่ลงคลิปอะไรนะ สมัครไว้ก่อน เล่นไม่เป็น โอ้โห แต่ตอนนี้เท่มาก อ๋อ อีกอย่างนึง นี่ฮะ เนี่ย รถราคาเนี้ย มันต้องกุญแจอย่างนี้ keyless ไม่ใช่ โอ้โห รถเดี๋ยวนี้ โอ้ คันเป็นล้านยังไม่ให้กุญแจ keyless นะฮะ ยังไม่รู้ดูคติตัวใหม่ที่กำลังจะมาเป็น keyless ไหมนะ ถ้าเป็น keyless ก็ ก็ดีไป แต่ถ้าไม่ใช่ keyless ผมว่าน่าจะให้มาได้แล้วอะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู แต่ Super Duke ให้ keyless มาแล้วฮะ ก็คือ นี่ อันนี้เอาไว้ อันเนี้ย อีกอย่างนะ keyless ของ Super Duke เนี่ยจะไม่เหมือนกับของ ซี บี ห้าพัน คือมันไม่ต้องใช้ ใช้เปิดฝาถังด้วยอ่ะ มัน มัน อันเนี้ยกุญแจเนี่ยใช้แค่เปิดท้ายอย่างเดียว ฝาถังอ่ะ คือถ้าเราสตาร์ทอ่ะ เรากดปึ๊ก ฝาถังเด้งเลย ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราปลดล็อกรถนะ เดี๋ยวผมจะลองปลดล็อกให้ดู ดูว่า เท่ๆ โอ้โห ready to race ไม่ โคตรเท่เลยว่ะ โอ้โห น้ำมันจะหมด ยางอ่อน ฮีทกิฟทำงานอ้าวแล้วกูปิดยังไงล่ะทีนี้ ไม่เป็นไร เปิดไว้ก่อน โอ้โหดูฮะไฟ ดูดิพอเปิดปุ๊บ ใช้ได้ว่ะอวยจัดเลยคลิปนี้ขออวยแล้วกันเออของเพิ่งได้ มี passion ในการขับรถ เดี๋ยวคอมตัวฮะ ปุ๊บ แต่หน้าจอมันเล็กไปหน่อยนะ ถ้าเทียบกับ เอส พัน หรือกับ วี โฟร์ ตัวใหม่ที่กำลังจะมาซึ่งปีก็ปีเดียวกันอ่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอะไรพวกเนี้ยใกล้ๆกันนะหน้าจอมันเล็กไปนิดนึงผมว่า มันน่าจะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเต็มจออย่างเงี้ยผมว่าสวยเลย แต่ว่านี่มันเล็กไป ตุ้ยนึง ก็ไม่เป็นไรหรอกคงไม่ได้ดูจอสักเท่าไหร่หรอกชิบหายแค่มองทางก็ลำบากแล้วขับรถนี่ ขับไปคันนี้มองทางก็ยังเหวอๆนะ แล้วก็มี เนี่ยปุ่มมันเยอะมากเลยผมใช้ไม่ถูกแล้วมันมีไฟที่ปุ่มด้วยนะเนี่ยเนี่ยดูผมผมปิดให้ดูทุกปุ่มมีไฟหมดเลยอะถ้าเรามืดปุ๊บเราก็จะเห็น เห็นปุ่มเห็นอะไรหมดเลยอะดูดิ มีไฟที่ปุ่มแม่งโคตรล้ำ <laughs> อวยบ้าไปเลยกู <laughs> แต่อย่างนะขอติหน่อย ท้ายมันไม่สวยเท่าตัวเก่านะ หรืออาจจะยังเพราะว่าไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ครอบเบาะ แต่คือผมรู้สึกว่าตัวเก่าอะท้ายมันแหลมถ้าเรามองจากฝั่งเนี้ย ท้ายมันจะแหลมแบบแหลมเลยอะซึ่งผมชอบรถท้ายแหลมๆนะผมเลยมองว่า ไอ้มันมันมัน ไฟท้ายตัวนี้ยังไม่ค่อยไอ้ทางทั้งท้ายเลยนะ ทั้งท้ายตัวนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องใส่ท้าย อาร์ อาร์ อันนี้เป็น R นะครับแต่ถ้า อาร์ อาร์ จะมีทำพิเศษก็คือห้าร้อยคันในโลกมันจะไม่มีไฟท้าย แต่คือท้ายมันจะแหลมเปียบเลยซึ่งผมสั่งไปแล้ว สั่งท้ายไปแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำไฟท้ายเอาใหม่ เดี๋ยวรอท้ายมาแล้วเดี๋ยวใส่อย่างรอ นี่ลองสตาร์ทดู ไอ้ลูกกูหลับไปวะเนี่ย ไม่น่าหรอก ไป โอ้ย ดูดิ เสียงเบาเบา เสียงเบามากฮะ เสียงเครื่องดังกว่าเสียงท่ออีกนะ ดูดิ เสียงเครื่องดังมากฮะเสียงเครื่องดังเหมือนพวก ดูคติอะไรพวกนี้เลย แต่ถ้าเปลี่ยนท่อน่าจะ น่าจะเอาเรื่อง ครับเอ้า ดันไปกดนี่ เปิดไมค์อะ Ready to Race ยิงกดตรงนี้นะฮะผมยังไม่ชินผมกดกดอันนี้ก็คือดับรถไปเลย แล้วถ้าจะล็อกคอก็คือเอียงข้าง แล้วกดค้าง เนี่ยได้ยินเสียงปะ ล็อกคอแล้ว <coughs> คล้ายๆของ ซี บี อาร์ พันฮะ แล้วถ้าเรากดทีเดียวก็ปลดล็อกเลย ปั๊บ นะติดเลย โอเค สุดจ้า เดี๋ยวรอท้ายฮะท้ายท่อ เท่าที่สั่งๆไปท้ายท่อพวกอุปกรณ์เล็กๆจุกจิกจุกจิกแล้วเดี๋ยว ล้อนี้ต้องพิจารณาอีกทีนึงเพราะจริงๆล้ออันนี้มันก็สวยดีนะ เหมือน โอ แซด ห้าก้านไพก้าห้าก้านอะไรพวกนั้นอะ เฮ้ยเดี๋ยว หาจังหวะออกไปขับเทสให้ดูฮะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมาก ที่แถวบ้านผมฝนตกทุกวันเลย แต่เดี๋ยวจะออกไปเทส ก็ไม่มีอะไรละมาอวยเฉยๆวันนี้ มาโชว์ อยากให้เห็น ขออนุญาตเท่คันเดียวทั้งประเทศ มันต้องเท่อย่างเงี้ยมันมัน เป็นรถที่ ไม่ใช่รถที่ดีที่สุดแต่เป็นรถที่ขับสนุกที่สุดสำหรับผมแล้วรถที่ดีที่สุดสำหรับผมคือ Aprilia Aprilia นี่คือแบบ number one ในเรื่องการขับขี่ที่ดีมากๆแต่เนี้ยขับสนุกมากๆสนุกกว่า เอช ทู อ่ะถ้าใครยังไม่เคยลองอ่ะผมบอกเลยนะ ในงบประมาณ สามสี่ แสน ห้าแสนเนี่ย คุณต้องลองครับมัน ตัวเก่าก็ได้ตัวปีสิบสี่ สิบห้าก็ได้อันนั้นก็ขับสนุกแล้วอันนั้นก็คือแบบแรงบ้าบอแล้ว แรงแรงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบสามร้อยกว่าอะไรอย่างงี้นะแต่หมายถึงว่ามันขึ้นเร็วมากฮะ torque มันหนักมากแล้วเป็นรถที่ขับสนุกมากเลย ไปลองกันดูราคาไม่ได้แพงมากแล้วตอนนี้พวกปีลึกๆสักสิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าอะไรพวกเนี้ย เอออยู่ประมาณสา สี่แสนอะประมาณนั้นอะ แต่นี้ผมขอลองคนเดียวก่อนแล้วกันนะ ทั้งประเทศเลยฮะน้อง งั้นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอไปแอคก่อนขับรถแอคในเมืองก่อน ถ้าฝนไม่ตกนะ ไปแล้วอะวันนี้บ๊ายบาย